ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่านกำลังอยู่กับบ่าวมี เฮ้ย แดงจึ่งขึ่ง มื้อนี้สิลาบสันหมู สิลาบสันคอหมู ลาบเลียด ให้พี่น้องกินแซ่บๆ ว่าแต่บ่าวมีเฮ็ดเมนูอื่นบ่เป็นหลาย เมนูนี้ต้องลองเนาะพี่น้องเนาะ ลาบเลียดหมู หรือว่าบางท่านเอิ้นหยังเหรอ เอิ้นลู่หมูบ่พี่น้อง บ่าวมีบ่ฮู้ แต่ว่าสิจัดให้กินแซ่บๆ เฮ็ดเองกินเองนักเลงพอ ผู้ใดว่างผู้ใดอยาก บ่ต้องพายกองข้าว บ่ต้องได้มาแตะโต บักสองสาวบ่าวมีมีให้แก่ เอา สิใส่บักเวอร์มื้อนี้ เฮาสิใส่บักเวอร์เด้อครับเด้อ ลาบหมูบักเวอร์ เป็นหยังจั่งลาบส้ม ลาบเลียดส้ม เคยพ้อบ่ ต้องลอง คือผู้ใดว่าเสียของ ก็แนะนำมาเด้อครับเด้อ ว่าบ่าวมีเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกจั่งใด บ้า บ่แซ่บกวย เดี๋ยวขอจัดสถานที่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมีขอจัดสถานที่ก่อน เจอกัน จวด มา บ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้องผม หนังเป็นหนัง หนังเป็นหนัง ผู้ใดว่ายำบ่ได้ก็บ่ต้องยำเด้อ บ่าวมีจัดให้ หนังบ่าวมีก็สิใส่หนังสดๆ นี่ล่ะพี่น้อง นี่ สิใส่หนังสดๆ ยำบ่ได้แม่นบ่ ก็บ่ต้องยำ เออ แก้ว ไปนำกันเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดผู้เดียวมันก็สิยากแน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากัน ห่วย ลาบเบิดนี่มาสิกินเบิดเหรอพี่น้อง เป็นสันคอหมูเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ลาบให้เบิดเลย ใช้เวลาบ่โดนพี่น้องเฮ็ดกับบ่าวมีนี่การเฮ็ดหยังกินของบ่าวมีนี่บ่มีคำว่าโดนเนาะครับเด้อ ซอยบางๆตอนใหญ่ๆแนวนี้ นี่ ย่ำยำมันจังสะใจเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังบ่าวมีจังลาบเบิดติ กินบ่เบิดก็แจกพี่แจกน้องพี่น้องผมบ่มีเอาไว้บ่าวมี จักสิเอาไว้เฮ็ดหยัง โอ้ยแต่ว่ามันก็สิกินบ่เบิดอีหลีเด้นี่พี่น้อง เดี๋ยวจ่งไว้ต้มกับตับซะ อีกช่อยหนึ่งจ่งไว้ต้มกับตับ มันหลายโพดพี่น้องผม น่าจะเพียงพอเนาะครับพี่น้องเนาะน่าจะเพียงพอแล้วบ่าวมีว่ามันหลายโพด อันนี้ เดี๋ยวใส่ศพไว้ซะดีกว่า หลายมันหลายเกินไปมันก็บ่ไหวเด้ กินบ่เบิด ซอยผักพี่น้องผมบาดนี้ เฮ็ดง่ายครับ บ่เฮ็ดลาบแบบบ่าวมี มันสิบ่คือลาบงัวเด้ บ่าวมีสิซอยให้มันมีความเป็นใบใหญ่ๆ จักหน่อยน่ะนะ มาปรุงกันเลยพี่น้องผม ปรุงกันเลย เหลียวเห็นบ่ พี่น้องเหลียวเห็นบ่บาดนี่ เอา ตูดไปไกลๆ พี่น้องบาดนี่ ก้อยบักเวอร์ต้องใส่บักเวอร์เนาะครับเนาะ ก้อยบักเวอร์ต้องใส่บักเวอร์ ใส่บักเวอร์ก่อนเลย นี่แหละเขาว่าก้อยหมูบักเวอร์ บีบลงไป แก้ว บีบลงไป แก้ว บีบลงไป นี่แหละครับ ก้อยบักเวอร์ของแท้พี่น้องเอ้ย ข่าคาวเนาะครับเนาะ น้ำปลา คือเบิดไวแท้ <laughs> โอ้ เค็ม น้ำตาลนี่ แล้วกะข้าวคั่วของเฮาพี่น้อง หอม ข้าวคั่วหอมมาก พริกป่นของเฮา เป็นจั่งใดพี่น้องผม ชูรส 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 ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย หอมคัก หอมบักนาว ใส่ข้าวคั่วอีก ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องผม ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้าย โจกลงไป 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 เป็นจั่งใดพี่น้องว่า เป็นจั่งใดพี่น้องว่า <laughs> บอกแล้ว มันคืออีหยังวะนี่ เป็นจั่งใดพี่น้องบาดนี้ แจ๋ว แจ๋ว พี่น้องผม บ่อยากพากย์พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา ขั้นตอนต่อไป ถ้าเบิ่งเด้อบาดนี้ มา แดงจึ่งขึ่ง ว้าว ถิ่มมันลงไป ไอ้พี่น้องเอ้ย พี่น้องบอกว่า เฮ้ย คือหักมุมแท้แม่นว่า <laughs> ใส่เลือดหลายๆ แนวนี้พี่น้อง นี่ <laughs> นี่ หอมพี่น้องผม มันได้กลิ่นข้าวคั่ว เป็นหยังหนังบ่าวมีจั่งใส่ไปพร้อมกัน หลายท่านอาจสิบ่ยำบ่ได้ ถ้าเบิ่งเด้อ เฮาต้องคั่วให้สุก คั่วไปเรื่อยๆเด้ บ่แม่นว่าปล่อยเฉยเด้พี่น้อง ลาบหมูมันต้องจั่งซี้ เฮาสิคั่วจัก 60% พอเนาะพี่น้องเนาะ ผ่ากระทะจักหน่อย เอา ได้ที่ ได้ที่แนวนี้แล้ว เชื่อบ่ว่าบ่าวมีเฮ็ดแซ่บแล้ว บ่ต้องอิหยังมากมาย ปั๊บ ขอนำเสนอผลงานลาบหมูวัวพี่น้องผม ชวด ไปกินไปแซ่บไปนัวนำกัน กับเคียง กุนเชียง กุ้ง นี่ สามอย่างมื้อนี้พี่น้อง จวด โอ้ กระเทียม ของดีลืมบ่ได้ แล้วก็ไปเอาบักเขือคืนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ใส่เข้าไปจั่งซี้ นี่ล่ะผักนางอ่างหญ้าอยู่นำบ้าน มันหาบ่ยากเด้ เดี๋ยวนี้ คันสิหากินไปไสละหน่วยมัน ยายปิดหนีเบิดแล้วบ่เย็น บักเขือคืน แจ๋วพี่น้องผม แจ๋ว มาพี่น้องผม บ่ต้องอีหยังมากมาย ส่ำนี่ลูกโดด มันมีความเผ็ดอยู่แล้ว เดี๋ยวไปหากับก็ได้ ลองเบิ่งก่อน ถ้ามันบ่สะใจ ไปหาลูกโดดมาใส่อีก โอ้ย บ่าวมีเฮ็ดว่าแม่นบ่พลาดแล้ว บักเขือคืนเด้อ บ่แม่นเขือเปราะ โคตรเหนียว เขือคืน ต้องเพิ่มลูกโดดว่ะ ต้องเพิ่มลูกโดด ลูกโดดหว่านลงไป เบ้อ มันก็แซ่บแบบคันเฮาเฮ็ดใหม่ๆกินใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ กับลูกโดด ว้าว เข้ากัน เข้ากันมาก มันเที่ยงก็ดี งานดีว่ะ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานของบ้านข่อยเอง อีสานบ้านข่อยเอง ข้าวใหม่มันก็มีนี่ ข้าวใหม่ เจอกัน EP หน้า EP นี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง
โอ๊ย เห็นข่อยยกเสียว